สำนักประชาสัมพันธ์เขตห้าค่ะได้มีการจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการจัดการฝึกซ้อมแผนการจัดตั้งศูนย์ข้อมูลข่าวสารรวมหรือว่า เจ ไอ ซี กับหน่วยงานภายนอกนะคะภายใต้โครงการประชาสัมพันธ์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ รัตวานีค่ะ ดรธีรพงษ์แพชรัตน์ค่ะผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตห้าท่านเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการจัดการฝึกซ้อมแผนการจัดตั้งศูนย์ข้อมูลข่าวสารรวมหรือว่า เจ ไอ ซี กับหน่วยงานภายนอกภายใต้โครงการประชาสัมพันธ์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะการจัดขึ้นระหว่างวันที่สามถึงสี่มีนาคมหกแปดนี้ที่โรงแรมบรรจงบุรีอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ครับก็เพื่อให้บุคลากรสังกัดสำนักพยาบาลเขตหน้าและก็เครือข่ายนะครับด้านการจัดการภัยพิบัติมีความรู้ความเข้าใจในนโยบายยุทธศาสตร์แผนที่เกี่ยวกับการป้องกันบรรเทาสาธารณภัยและแผนความมั่นคงในระดับต่างๆนะครับสามารถดำเนินการ ศูนย์ข้อมูลข่าวสารรวมนะครับชื่อว่า จี ไอ ซี ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพอีกทางยังสามารถเผยแพร่ความรู้การปฏิบัติด้านประชาสัมพันธ์นะครับในภาวะวิกฤตให้กับหน่วยงานภายนอกได้อย่างถูกต้องเพื่อให้หน่วยงานภายนอกที่เกี่ยวข้องกับภัยต่างๆเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจในขั้นตอนในการปฏิบัติงานของกรมประชาสัมพันธ์นะครับการดำเนินงานของศูนย์ข้อมูลข่าวสารรวม เจ ไอ ซี เนี่ยก็สามารถปฏิบัติงานรวมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพและเป็นเอกภาพโดยมีบุคลากรสังกัดนะครับของสำนักประชาสัมพันธ์เขตหน้าเครือข่ายด้านของการจัดการภัยพิบัติในพื้นที่เจ็ดจังหวัดภาคใต้ตอนบนและหน่วยงานภายนอกที่เกี่ยวข้องนะครับเข้ารวมกว่าเก้าสิบคนครับ
ค่ะรายตะวันนี้นะกิจกรรมภายในงานค่ะเขาก็มีการจัดเวิร์กช็อปการช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐานหรือว่า ซี พี อาร์ ค่ะมีการบรรยายพิเศษเรื่องการบริหารจัดการเพื่อสร้างความปลอดภัยในการสัญจรทางน้ำในช่วงฤดูมรสุมและสถานการณ์ฉุกเฉินอันเกิดจากเรือนำเที่ยวมีการบรรยายพิเศษเรื่องการลดความเสี่ยงจากสาธารณภัยทางน้ำและการบริหารจัดการเมื่อเกิดภัยเรือล่มรวมไปถึงการทอดบทเรียนเรื่องการปฏิบัติงานในช่วงภาวะวิกฤตของหน่วยงานในสังกัดกรมประชาสัมพันธ์นะคะเอาเดี๋ยวเราฟังเสียงของท่านผอ.สปคห้ากันเลยค่ะ
ในพื้นที่เจ็ดจังหวัดภาคใต้ของเราตอนบนนะครับก็พยายามให้แต่ละหน่วยเนี่ยทั้งหน่วยทีวีหน่วยวิทยุต่างๆแม้กระทั่งในส่วนของสำนักนะครับไปวิเคราะห์ว่าในพื้นที่ของเราเองนั้นมีความเสี่ยงอะไร ช่วงไหน นะครับแล้วก็เวลาจะต้องเกิดเหตุนั้นจะต้องประสานกับใครอะไรยังไงให้ไปทำข้อมูลไว้เพื่อเตรียมการต่างๆสองคือจัดการในเรื่องของเครือข่าย นะครับเราอาจจะต้องประสานความร่วมมือกับทางปภในระดับเขต นะครับซึ่งในพื้นที่ของเขตห้าของของประชาสัมพันธ์ก็จะมีสองเขตของปภนะครับหรือแม้กระทั่งกับมูลนิธิกับหน่วยอาสาสมัครต่างๆในการเชื่อมโยงข้อมูลเพราะว่าเหล่านั้นในบางครั้งเราเองอาจจะไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลได้อย่างรวดเร็วแล้วไม่ได้ลึกพอแต่หน่วยที่ว่าเขาเข้าถึงก่อนยังสามารถจะรายงานให้พี่น้องได้รับทราบได้ นะครับนั่นคือเรื่องของของเครือข่ายที่เราต้องทำอันที่สามที่เราต้องทำคือการเชื่อมโยงการทำงานซึ่งกันและกันนะครับวันนี้เรามีทีวีเรามีวิทยุเรามีโซเชียลมีเดียต้องบริหารสื่อให้ support ซึ่งกันและกันแล้วแต่ละหน่วยของเราเองซึ่งอยู่ในเจ็ดจังหวัดบางครั้งนะครับอาจจะไม่เพียงพอในบางพื้นที่เราก็ต้องช่วยกันบูรณาการการทำงานร่วมกันแบ่งงานกันทำช่วยกันทำเพื่อให้การทำงานต่างๆเนี่ยบรรลุเป้าหมายแล้วก็สู่พี่น้องประชาชนคือพี่น้องได้รับรู้เรื่องของภัยพี่น้องได้รู้เรื่องของการป้องกันการเตรียมตัวการช่วยเหลือหรือแม้กระทั่งการปรับตัวเองในการรองรับหรือให้ความร่วมมือกับทางการต่างๆครับผมครับ
อ่านะครับอ่ะก็คือการฝึกซ้อมกันนะครับนะอบรมกันนะ
อืม